ใช่ทุกคน เกม Evade กันนะครับผม ไม่รู้ว่า ภาษาไทยมันชื่อว่าหนีหรือเปล่า แต่น่าจะเป็น Evade มั้ง โอ้ย เน็ตก็อุอียาเหลือเกิน หนีพวกมีม
Whatever you try, it's useless.
อ้ออ้อ
Try, it's useless.
Super Mario in real
โอ้โห ท่านผู้ชม เมื่อกี้ต้องปิดเสียงเลยอะ มีมอะไรก็ไม่รู้ แต่สะดงไม่รู้ เออ วิ่งเร็ว วิ่ง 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 เร็วเร็วเร็ว หนี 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 หาที่หนีก่อน วิ่งขึ้น วิ่งขึ้น กระเป๋าไม่มีอะไรเลย ไฟฉายมันเอาไว้ใช้ในด่านไหนคะท่านผู้ชมอยากดู โอ้ โอ้ กระสะดงกระสะดี โอ้ โอ้ แล้วมันมีอะไรอะครับท่านผู้ชมอยากรู้ เดี๋ยว อ้าว คาเวียตุย ไปเร็ว วันนี้ ถ้าวิวดีผมก็อาจจะทำต่อ นี่ นี่ วิ่ง วิ่ง นี่ไง ไปละ มาสักจุดนี้นี่ ยังมืดอยู่ ไป ไป ไปเร็ว วิ่ง เอาเร็ว หาทางออก โอ้ย รอด ล้มหนึ่ง หนึ่งเวลา ไป ไปเลยไปเลย รีบหาทางออกเลย หาทางนี้ ขึ้นขึ้น ขึ้นไป ขึ้นไป เฮ้ย เสียว บางทีมันอาจจะโผล่มาจากทางตูดคุณก็ได้ โอ้โห โอ้ มีอยู่ตรงนู้น ไป ไป หนี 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 ไป วิ่ง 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 เร็วเร็วเร็ว วิ่ง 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 อย่าให้ stamina หมด อย่า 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 มี stamina ไหมอะทุกคน อยากรู้ ทำไมบางทีมันถึงวิ่ง หาทางออก โอ๊ย กระเด้ง เดี๋ยว โอ๊ย ไปทางนี้ ไปทาง ขึ้นไป มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อะไรอ่ะ ไปทางนี้ก่อน ไปทาง มาทางนี้เร็ว อุ้ย มีมอยู่ตรงนี้เลย มีมหลอด มันก็ มีมอะไรอ่ะท่านผู้ชม มีมหลอดอ่ะ มันเกี่ยวอะไรกับมีมอะ ช่วยด้วย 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 โอ้ โอ้ย ต้องคลานไป คลาน คลานไป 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 มันอยู่ไหน เพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยสิ นี่อะไร อ้อ ตัวก่อน Robux อ๋อ ถ้า Robux Robux ไป กันท่านผู้ชม วิ่ง ต้องวิ่งประมาณ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจะสามารถหนีมันได้ ไป ทุกคนพังได้ ปาร์ตี้ช้าแหละปัญหาเอาชีวิตรอดในสวน อยู่แต่สวน จะดู โอ้ โอ้ ตัวอะไรอ่ะ เอ้า เอ้า มาตายเลย เอ้า เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ้ย โดนกอด <laughs> อันนี้เราแบกขึ้นหลังเขาหรือว่าเขาแบกเราแล้วขึ้นหลัง เออ เออ ช่วยด้วย โอ้ย ขึ้นแล้ว วิ่ง อ้าว ไปวิ่ง ฮึบ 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 ไป ไปวิ่ง หน่อยวิ่งเร็ว วิ่งเร็วท่านผู้ชม ใช้งานอะไรอะ <laughs> แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเลย ช่วงนี้นะผมไม่ลงคลิปเพราะลืม หรือว่าขี้เกียจ โอ้ จมน้ำ ว่ายน้ำนี่แหละ มันไม่สามารถว่ายน้ำตามพวกเราได้หรอก มันคืออะไรอ่ะ ไอ้เหลือง ไอ้เหลือง มันว่ายน้ำได้ มันว่ายน้ำได้ เร็วๆ นี้ ฮึบ ฮึบ เออ เยอะ เยอะ วิ่ง วิ่ง วิ่งไป วิ่งไป มันอยู่ไหนอ่ะ ฮะ ช่วยด้วย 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 บุ้ม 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 อ๋อ ช่วยด้วย คนจมน้ำ ช่วยด้วย ช่วยด้วย คนจมน้ำ เออ เออ จมน้ำ ช่วยด้วย บุ้ม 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 ช่วยด้วย บุ้ม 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 จะจมน้ำตุยแล้ว ช่วยด้วย ด้วย ขอให้ไปตุยตรงชายฝั่งได้ไหม เพื่อนจะได้มาช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ยมังกร เอ๊ะ